น้องๆ มาเจอกับของเล่นนะคะ นี่ตัว pigs หมู อุดอูดของเรา อ้าว ที่หมูเหนื่อยแล้ว แก่แล้วเดินไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้ย น้องๆ ดูดิ bye bye elephant สี green นะคะ green elephant โอ้ย ช้างแก่อีกตัวหรือเปล่า เป็นช้างน้อยแต่อายุเยอะหรือเปล่าน้องๆ ดูโอ้ย ว้าว โอเค นี่ นี่สองตัวแล้ว มาดูตัวถอดถัดไปของเราเป็นเจ้า crocodile นี่ดูเสียงปากเขางับ นี่ โอ้จะไปหาพี่ไดโนเสาร์เหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวเราเปิดให้นะ นี่ โอ้ เดินจะไม่ไหวแล้วดูหาง อ้าว นี่ โอ้มีพี่ปิกาจูด้วย น้องๆว่าเขาจะเดินไปถึงหญ้าไหม นี่พี่หมูให้กำลังใจด้วยกับพี่ช้างนะคะน้องๆ หุยเสียงอะไรน้องๆ ว้าว นี่มันไดโนเสาร์สไลเดอร์นี่นะ โอ้ นี่ที่เหลือ โอเคน้องๆ วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย